พัตเตอร์จะกินน้ำอะไรครับ
น้ำหก
น้ำอะไรนะครับ
น้ำหก
น้ำโค้กไหนบอกมามาก่อน ขอหน่อย
ไอ
ครับ
ครับ
เอาเยอะไหม
เยอะ
เยอะอะไร เยอะครับ
เยอะเยอะ
ค่ะขอบคุณครับหล่อๆก่อน
ครับ
เอาวางหลอดวางลง หลอดวางลงก่อน แล้วขอบคุณครับหล่อ
ครับ
ๆอ่าอ่ะยืนขึ้น
อืม
อืม อ่ะ
อืม
เอาแค่นี้พอนะ โอเคไหม
แต่
โอเค ไหนโอเคทำยังไง
แต่
โอเคทำยังไง
แต่
ขอบคุณครับหล่อๆก่อนขอบคุณครับก่อน
ครับ
ไหนเงยหน้า
อ่า
ไหนโอเคทำ
แต่
โอเคทำไงทำใหม่
แต่
โอเค อ่ะบ๊ายบายก่อน
ไอ
บ๊ายบาย